มาดูดวงรายวันของวันที่ แปด พฤษภาคม สองห้าหกหก นะครับ ซึ่งตรงกับวันจันทร์ แรม สี่ ค่ำเดือน หก ปีเถาะนะครับ วันนี้สีที่ใช้เสริมดวงเลยนะฮะ เสริมโชคลาภก็จะเป็นสีม่วงนะครับ สีที่เสริมในเรื่องของผู้คนอุปถัมภ์นะครับ ก็คือสีฟ้านะครับผม แต่สีที่ห้ามใช้คือสีแดงครับ อาจารย์จะใช้ไพ่ชุด The Neo Rider Collection Tarot ในการเช็คพลังงานไพ่ของคนเกิดทั้ง เจ็ด วันนะครับ ว่า วันพลังงานไพ่วันนี้จะเป็นยังไงนะครับ แก้ไขอย่างไรนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ คนที่ชมในทุกๆแพลตฟอร์ม หรือว่าในทาง TikTok ก็แล้วแต่นะครับ ช่วยกดหัวใจแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆนะครับ คอมเมนต์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์นะครับ นะใครที่เพิ่งชมคลิปอาจารย์เป็นครั้งแรกนะครับ อย่าลืมกดติดตามโปรไฟล์นะครับ และกดติดตาม channel ให้กับอาจารย์ในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ เพื่อที่จะออกอากาศในทุกๆวันนะครับผมดูดวงส่วนตัวมีค่าเปิดดวงที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ไม่จำกัดเวลาและคำถามนะครับ ดูส่วนตัวกับอาจารย์เลยนะครับ สนใจนะครับ คนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ได้เลย ส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆคุณสามารถติดต่อได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยนะครับ ยกเว้น YouTube นะฮะ คุณแตะลิงก์ตรงใต้คำอธิบายเข้าไปโอนเงินจองคิวที่ inbox ของเพจเอาไว้ได้เลยนะครับอ่ะพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดนะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงช่วยเปิดทาง นะครับ ให้ ได้รู้นะครับ ใครดูจบขอให้ประสบความสำเร็จร่ำรวยร่ำรวยนะครับ อ่ะนะครับ เราจะเริ่มจากท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ได้ไพ่สี่ เหรียญนะครับ วันนี้กิจการของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จ คิดเยอะนะครับ แต่ก็ทำได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วให้ เคลียร์โต๊ะทำงานนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญ พวกใบเสร็จใบอะไรที่มันเป็นพวกใบแจ้งนี่อะไรแยกอีกกระเป๋าหนึ่งนะครับ อย่าพาติดตัวไปไหนมาไหนด้วยนะครับ พลังงานไม่ค่อยดี นะวันนี้ให้เอาแบงค์ร้อยใส่กระเป๋านะครับนะ จะได้เปิดในเรื่องของ การงานที่ประสบความสำเร็จและพูดถึงการเงินนะครับ การเงินก็จะดีด้วยนะครับ วันนี้เนาะ คุณงกอ่ะเงินเข้ามาทุกทิศทางนั้นให้เอาแบงค์ร้อยหรือแบงค์พันใส่กระเป๋าไว้ก็ได้นะครับจะได้ดึงดูดเงินเข้ามาเยอะๆมาดูครับในเรื่องของสุขภาพมาระวังอาการชาตามปลายมือปลายเท้าความเครียดนะครับ คนโสดครับวันนี้เนาะ คุณก็บางทีรักพี่เสียดายน้องนะครับ มีเรื่องจุกจิกเข้ามาพอสมควร คนที่มีคู่ครับ วันนี้ความรักบางทีคุณก็คิดเยอะเกินไปนะครับไอ้อันก็อยากทำอันนี้ก็อยากทำนะครับทำให้แฟนของคุณมันรำคาญนะนะใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ให้เวลากับครอบครัวด้วยนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับนะให้ไปขอกับองค์พระพรหมเทพ หรือว่าองค์พระพิฆเนศก็ได้นะครับ เลือกเอาปางประทานพรนะครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่ The Hangman นะครับ พลังงานของไพ่ใบนี้บ่งบอกเลยว่าเครียดเนาะช่วงนี้จะเจอปัญหานะครับ เข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นวันจันทร์วันนี้ เคลียร์โต๊ะทำงานนะครับ เคลียร์หิ้งพระให้โล่งๆนะครับ เคลียร์หน้าบ้านหน้าร้านให้โล่งๆนะครับ กิจการจะได้เริ่มดีขึ้นมาบ้างนะครับ การเงินวันนี้ก็ถือว่าจะใช้จ่ายอะไรต้องคิดต้องพิจารณานะครับนะ รู้จักทำงบดุลให้ตัวเองนะครับ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น สุขภาพครับวันนี้ให้ระวังอาการเครียดนะครับ การเวียนหัวปวดหัวบ่อยๆนะครับ คนโสดครับวันนี้ความรักมันดูอึดอัดมันดู ไม่ค่อยสมหวังนะครับ คนที่มีคู่นะครับ วันนี้มีเรื่องเครียดๆนะครับ ในครอบครัวเข้ามาพอสมควร เพราะฉะนั้นวันนี้ให้ทำใจให้สบายๆนั่งสมาธิบ้างนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับ ขอพรกับองค์พระพิฆเนศปางขจัดอุปสรรคครับผม ท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ ว้าวได้ไพ่ นะครับ พลังงานของไพ่สิบไม้เท้านะฮะโอ้ถือว่าช่วงนี้นะคุณมักจะเป็นคนที่แบกโลกแบกปัญหาแบกทุกเรื่องทุกราวเอาไว้เลยนะครับนะ โดยเฉพาะในเรื่องของงานนะฮะไม่ค่อยแบ่งงานให้ใครทำมันจะต้องเหนื่อยอะมาวันนี้ต้องรู้จักจัดสรรปันส่วนนะครับให้มองเห็นความสามารถของคน รอบๆข้างคุณด้วยนะให้เข้ามาช่วยงานได้บ้างก็จะดีนะครับ กิจการถึงจะไปได้สวยเนาะรู้จักวางใจคนอื่นบ้างนะครับ การเงินครับวันนี้เนาะนะฮะเหนื่อยมากๆเลยนะครับไม่เหนื่อยก็ไม่ได้ตังค์แหละนะ สุขภาพนะฮะให้ระวังความคิดเยอะความเครียดนะครับและอาการปวดคอปวดไหล่เนาะ คนโสดครับวันนี้นะคุณดูจริงจังเกินไปนะครับนะบางทีคนอยู่ใกล้ๆของคุณก็จะเครียดนะครับก็เลยความรักและดูอึดอัดไปหน่อยเนาะคนที่มีคู่นะครับวันนี้นะ คุณอาจจะแบบว่าเป็นคนขี้บ่นจุกจิกหัวโบราณนะอาจจะทำให้คนในบ้านนั้นรู้สึกหงุดหงิดไปกับคุณได้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ขอกับอองค์พระภูมิเจ้าที่และองค์พระพิฆเนศนะครับเพื่อขจัดอุปสรรคนะครับผม ท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันกลางคืนครับ ได้ไพ่โอ้พลังงานของไพ่ Strength นะครับ อืมก็คือความขยันความแข็งแกร่งนะครับนะจงใช้ความฉลาดนะครับปัญญาของคุณนะเพื่อเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับอย่าแข็งนะครับคำว่าแข็งคือใจเข้มแข็งไม่ใช่ท่าทีที่แข็งเพราะผู้หญิงคนนี้จะแหกปากสิงโตได้จะต้องใช้ความนุ่มนวลและความเป็นมิตรความอ่อนหวานนะงานถึงจะประสบความสำเร็จประสานสิบทิศแล้วครับวันนี้นะ นะครับการเงินมักจะได้โชคลาภจากเพื่อนต่างเพศหรือเจ้านายที่เป็นผู้หญิงนะครับจะโชคดีมากๆเลยนะครับ สุขภาพนะฮะวันนี้นะดูแข็งแรงนะครับอาการเจ็บป่วยก็จะไม่มีปัญหานะครับจะดีขึ้นนะครับบำรุงสุขภาพกันด้วย คนโสดครับวันนี้นะความรักนะคุณ ชัดเจนนะครับนะแล้วก็จะเอาชนะคู่แข่งได้คนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาครอบครัวของคุณนั้นสามารถคลี่คลายไปได้ด้วยความรักที่คุณมีต่อกันนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับพุธกลางวันให้ขอกับพระแม่อุมาหรือพระแม่ปารวตีนะครับแต่พุธกลางคืนนั้นให้ขอกับพระแม่ ลักษมีนะครับเนาะเป็นเทพเทพีแห่งความสุขและความสำเร็จครับ ท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดี โอ้ได้พลังงานไพ่ใบนี้นะครับพลังงานไพ่ ราชินีไม้เท้านะฮะวันนี้กิจการของคุณถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยนะครับเนาะจะมีผู้ใหญ่คอยมาดูแลช่วยเหลือในงานของคุณนั้นดีขึ้นนะครับงานวันนี้ใครทำกิจการอยู่ก็จะประสบความสำเร็จนะครับการเงินครับวันนี้นะฮะต้องดิ้นรนต้องทำเองแต่ว่าไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับแต่เงินก็เข้ามาพอสมควรนะครับจากงานของคุณเนาะ สุขภาพครับวันนี้ดูแลนิดนึงนะฮะทำงานหนักเกินไปต้องหมั่นบริหารร่างกายนะครับนะแล้วก็บำรุงร่างกายกันด้วยเนาะคนโสดนะครับวันนี้คุณเป็นคนเก่งเนาะบางครั้งคุณก็ยังไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะครับ คนที่มีคู่ครับวันนี้ บางครั้งนะคุณออกจะดูข่มแฟนสักหน่อยนะครับนะแต่ก็เชื่อว่าทุกอย่างนั้นเริ่มปรับตัวในทางที่ดีแล้วนะครับในเรื่องปัญหาของคุณเนาะสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิขอพรขอโชคลาภให้ไปขอกับพระแม่ อาปารวตีเช่นเดียวกันครับหรือพระแม่อุมาครับ ท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ ว้าวได้พลังงานไพ่ Queen of Cup นะฮะก็คือราชินีแห่งการรอคอยราชินีถือถ้วยนะครับวันนี้จะต้องรอก่อนนะครับนะไม่ได้เร็วอย่างที่คิดแต่เชื่อว่าทุกอย่างมันเริ่มปรับตัวในทางที่ดีแล้วนะครับนะการเงินนั้นก็ด้วยเหมือนกันนะครับจะมีเงินไหลมาเทมาแต่ช้าๆไม่ได้ไม่ได้เร็วนะครับเนาะใครที่รอคอยอะไรอยู่ก็จะถึงเวลาแล้วนะครับ สุขภาพให้ระวังอาการปวดคอนะครับสายตาไม่ค่อยดีนะคนโสดครับวันนี้ความรักที่สมหวังหรือความรักที่สมบูรณ์นั้นกำลังจะมารอก่อนนะลูกนะคนที่มีคู่ครับวันนี้ปัญหาความรักของคุณนั้นมีการคลี่คลายไปแล้วนะครับแต่บางครั้งคุณอาจจะ อมองหาความรักที่สมบูรณ์มากขึ้นกว่านี้นะครับซึ่งก็จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ครับผม วันนี้วันศุกร์นะครับขอพรขอโชคลาภจากพระแม่ลักษมีเทพีแห่งความสุขความสำเร็จครับ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่หกถ้วยนะครับนะพลังงานไพ่ใบนี้เนี่ยบ่งบอกถึงวันนี้เนี่ยนะจะทำกิจการอะไรก็จะมีผู้ใหญ่มาอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับจะประสบความสำเร็จอย่าขี้บ่นนะครับวันนี้เนาะการเงินครับจะมีโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนต่างเพศต่างวัยนะครับหรือคนต่างชาติสุขภาพนะให้ทานน้ำเยอะๆในวันนี้นะครับอากาศอาจจะร้อนหน่อยเนาะดูแลร่างกายบำรุงสุขภาพกันด้วยนะครับคนโสดวันนี้คุณจะได้เจอรักต่างวัยนะครับหรือคนต่างชาตินะครับ คนที่มีคู่นะครับ วันนี้ปัญหาที่คุณเจออยู่กำลังจะแก้ไขเป็นทางที่ดี จะมีคนมาช่วยเหลือทำให้ความรักของคุณแฮปปี้มากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้จะมีโชคลาภจากคนรักของคุณ วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับ ให้ขอกับพระแม่ลักษมีเทพีแห่งความสุขและความร่ำรวยนะครับ ใครดูจนจบนะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ใครช่วยแชร์ ใครคอมเมนต์ ขอให้ร่ำขอให้รวย วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ